วันนี้จอยจ้อยให้อาหารปลา คุณผู้ชมปลาดุกเผือกเยอะเลย ใครไม่เคยเห็นนะ ครับที่ปลาดุกเผือกอุ้ยน่ารักจังเลย ตัวอย่างใหญ่เลย ปลาดุกเผือกปลาดุกทองมีหมดเลย ปลาดุกด่างก็มี อุ้ยตัวนี้ตัวยักษ์ใหญ่
ก็ถือว่าเป็นการประชุมระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง นะครับ ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง ก็มีประชุมร่วมกันสองอำเภอ ระหว่างอำเภอชนแดนของเรากับอำเภอวังโป่ง อำเภอวังโป่งก็มีด้วยกัน5ตำบล นะครับ5ตำบล ส่วนอำเภอชนแดนของเราก็มี9